ทุกคนจัดแถวในกระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติ
ไปดิ
ยืน ให้ไว
ครับ
เร็วเข้า ยืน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 เลยยืนเลย ในเมื่อทุกคนอยากเป็นทหารจัดแถว เฮ้ยมึงอื้ออะไรกันเนี่ยฮะมึงอื้ออะไรกันมึงได้ยินคำสั่งกูไหม ยืน
ทำไมมึงไม่ตีมันเฮ้ย มึงห้อยรุ่นอะไรของห้อยมึงดิ แม่งรอดเฉยเลยอะ
รุ่น รุ่นหล่อตลอดกาล
หลวงพ่ออะไรปลุกเสก
นะ
หลวงพ่ออะไรปลุกเสกวะ
ตึกไปแล้ว
เอาพลทหารรายงานตัวชื่ออะไร
ผมวายุเป็นน้องของพี่อัคนีครับ
เป็นน้องชายของแม่ทัพอัครี
ใช่ครับ
ใช่ปะ
นี่ใช่ ใช่ครับ
เอาเดี๋ยวดิ
อันนี้อุ้ยไม่ใช่
จ่าตื่น
พ่อจ่าเป็นกะเหลี่ยงแน่เลย
หมายเกณฑ์
จ่าตื่นไว้ตัวที
ใช่ป่ะ ครับนี่ครับ
โอเคโอเคถือไว้เก็บไว้ แล้วเราชื่ออะไร
ผมชื่อนายนาทีครับเป็นตัวแทนจากบ้านพ่อเฒ่าสนครับ
อ่า
นี่ครับ
นาทีใช่ไหม
ครับจ่าเอ่อแต่ว่าจ่าครับ
อ่า
คือผมอ่ะอยู่กับเมียสองคนวันนี้ผมก็เลยเอาเมียมาด้วยครับสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เหรอจ่า
เอาเมียมาด้วยเหรอ
ก็ไม่ต้องรับมันเป็นทหารนี่พาเมียมาได้ยังไงอ่ะ
ครับ เฮ้ยอะไรวะ
คนอื่นไม่เห็น
เมีย
เฮ้ย
เขาพามาเลย
ผมผมห่วงเมียครับ
มันไม่ได้นะ
เมียผมทำกับข้าวอร่อยมากเลยครับจ่า
ปกตินี่การที่จะมาเป็นทหารนะ
แต่
การที่จะมาเป็นทหารเนี่ยเอาเมียมาไม่ได้
เออแต่ว่าผมเอาเมียมาแล้วเป็นอะไรไหมล่ะครับ
อ๋อเป็นแม่ครัวได้
นางนี้ อนุโลมให้คนหนึ่ง
ขอบคุณครับจ่า
อย่าไปเป็นแม่ครัว
มาเป็นแม่ครัวเลย
จ้า
ว่า
เอาเมียมาเป็นหายไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จะได้กลับ
ทำไมอ่ะ
ผมเอาเมียมาครับ
อ่าไหนบอกนอนโซฟาแล้วอดไง
คุยกับเขาเอง
อ้าว
เอามาครับผมเอามา
เอามาจริงไหมเนี่ย
ต้องมาดูลิเกหรือเปล่า
อืมไม่ได้มาดูลิเกเอามา
กี่โมง
หกโมงครึ่งครับ
ขยันจังเลยพวกคุณ
ตรงโซฟาเหรอ
ไอ้
กี่โมง
ไอ้นี่ได้ยินอะไรไม่ได้เลย
ชื่ออะไรนะ
นาทีครับ
นาที
ชื่ออาทิตย์ครับ
ยังไม่ได้ถาม อะไรตีอะไรกัน ทำไมตีไม่ได้เหรอ
ตีได้พี่ไม่ต้องไปดื้อหรอกตีได้ผมให้ตี
ชื่ออะไรนะ
อาทิตย์ นามสกุลบุญประกอบครับ
เฮ้ยชื่อดีเนี่ย
ครับผม
ไปยืนไกลๆไปอัปมงคลชื่อ ยืนไกลไป
ใช่ครับ
ดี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 แล้วเป็นน้องของใครไหมอะไรไหม
เป็นน้องของพี่พระสุธาครับ
ใช่เปล่า
โอ้โหเป๊ะ
เป๊ะนะ
ไม่มีผิด
ชื่ออะไรเรา
ดำคันที่ครับ
จริงไหมเนี่ย
ครับผม
แต่ที่เขาล่ำลือกันตรงโซฟาจริงไหม
ไม่จริงหรอกครับ
อ๋อไม่จริงเหรอ
ครับ
ชื่อดำ
ดำครับ
และเราล่ะพ่อลุงหล่อ
ดุนคันไถ
เพื่อชีวิต
เป็นคันไถ
เพื่อชีวิตซะด้วย
จากครับจากครับ
ว่า
จากครับไหมครับ
เอาพูดกระจ่ามันก็ต้องมีหางเสียงที่ว่า
จากจากครับใช่ไหมครับ
มันก็ต้องครับดิครับผมครับอะไรเงี้ยทำไมอ่ะ
จ่าดูอึดอัดนะครับ
ตอนแรกไม่อึดอัดหรอกพอเจอไอ้กีตาร์ครับทันทีเลย
อ่ายืนเรียงแถวนักกีฬาหนึ่ง
จ่าไปคลายลิ้นทิ้งก่อนไหมครับ วันนี้จ่า
ยืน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  พลทหารมีคนนับ
หนึ่ง
สอง
สาม สี่
อ่ะ
มึงไปทหารกันไม่ได้หรอกมึงไปมึงก็ไปตายกัน
ทำไมครับ
อิบหาย
อะไรใจเย็นๆสิครับอังเคิล
มึงนับกันมึงยังไม่เข้มแข็งกันเลยวะ มึงขำอะไร
ขำสิวันนี้มึงเล่นลิเกแบบนี้
เออจ่าเป็นไรเนี่ย
มันจะมันจะเผลอด่าไงแต่ว่าเอ้ยนึก
ผมไม่เข้าใจจ่าเลยวันเนี้ย
นับให้มันเข้มแข็งหน่อย หนึ่งสองสามสี่ มึงทำอะไร กูลอยโดนฉีดวัคซีนมาสามเข็มเนี่ย นับให้มันเข้มแข็งหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่เข้าใจไหมครับ
ครับ
นับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เฮ้ย
ครับจ่า
มึงต้องให้กูพูดกี่ครั้ง มึงไม่คิดจะแบ่งชาวบ้านชาวช่องนับเหรอฮะ
ครับเหม็นครับจ่า
อย่าตลกกับกูให้มาก
มัน
อย่าคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วกูจะไม่กล้าทำอะไรมึง และที่กูตีมึงไปเมื่อกี้ ขอโทษ นับไป
หนึ่ง
สอง
ไอ้ มึงตาย นับไหมให้มันดังๆ
อาทิตย์ หนึ่ง
สอง
สาม
ไม้ตัวนี้จ่อที่ปากใครคนนั้นนับ กูคุยกับใคร
ครับ หนึ่ง
สาม
สี่
สอง
สี่
สอง สอง สาม สอง
จะซ่องหรือสองจ๊ะ
เห็นพวกพี่ชอบไปกันครับ
ไปตามไอ้บิ๊กกลับบ้าน
ห้า
สาม
หนึ่ง
สี่ ไม่ได้แดกกูเลย สี่ ไม่ได้แดกกูเลย ไม่ได้แดก
ไม่ไม่ใช่ไม่
ฮ่าฮับ
อันนี้จ่าจะให้ร้องเพลง ร้องเพลงอะไรก็ได้ที่มีสัตว์อยู่ในเพลงเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
ยังไงเนี่ย
ปฏิบัติ
และเธอว่ามันจะดีไหมถ้าเธอมากดไลค์พระเอกลิเก มันคงจะดีต่อใจถ้าเธอมาดูไลฟ์พระเอกลิเก ลองเข้ามาไปในติ๊กต็อกพร้อมกดหัวใจไม่ ว่าจะอยู่ใกล้ไกลเชิญมากดไลค์พวงมาลัย support สวมกอดกันแบบออนไลน์จะไกลจะไกลก็ได้กอด support กันแบบออนไลน์ สุดยอดไหมครับอาจารย์
สุดยอดมากแล้วสัตว์มึงล่ะ มีสักตัวไหม
ไม่มีครับอยากโปรโมทเพลง
หรือมึงมา
ฝากเพลงครับ
มึงมาโปรโมทอะไรวะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตลิเก on air ตอนซีดแน่แม่จ๋า พรุ่งนี้ขายบัตรนะครับจาก
กี่โมง
สิบโมงเช้าครับที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเซเว่น
จริงไหมเนี่ย
อีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยหรือที่ดับเบิลยู
อีเลฟเว่นนะช้าง
อีเลฟเว่น เอ่อ ดับเบิลยูดับเบิลยูออลทิคเก็ต
แล้วเขาไป
ดอท คอม
ที่ไหน
ใครไป
คอนเสิร์ตเขาเล่นที่ไหน
ในห้าง
ที่ไหนล่ะ
ก็ในห้างก็ไปหาห้างเอาสิ เมกะบางนา
เมกะบางนาเขาเล่นเซ็นทรัลไอ้จิ๊บหอย
ใช่ไหมใช่ไหม ก็หัวหน้าบอกเมกะครูจะรู้ไหม
เขาหลอกมึง ถึงว่าที่ผู้หญิงหลอกเรื่อยมึงอะ
ใช่เหรอครับจ่า
ใครพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมด
กูจะร้องไห้มาแล้ว
โอ้โหเพื่อนกันจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อดวงผู้หญิงหรอก
รับบทบาทเจ้าน้ำตาเยอะ ไปอยู่ไกลๆ
อ่ะ
อะไรครับจ่า
เปล่าเปล่า
ฮะ
เปล่าจานจานลืมเรื่อง
ครับ
พลทหาร
อ้าว
เออ
กูถามจริงๆเรื่องนี้ใครขอวะ
เอ้ย
เจ้าภาพไง
ชาวบ้านขอ
ที่หลังมึงก็ให้แม่เขาขึ้นมาเล่นด้วย
แล้วไม่ได้เล่นมานานแล้ว
เขาจำเรื่องได้กูยังจำไม่ได้เลยเนี่ย
จำไม่ได้จำไม่ได้
เอออ่ะ
จังหวัดที่มีสองพยางค์เอ่ยมาหนึ่งจังหวัดเข้าใจไหมครับ
ครับ
ปฏิบัติ
อ่างทอง
อะไร อะไร
ยุทธยา
มีที่ไหนอยุธยา
อะไร
พระนครศรีอยุธยามันกี่จังหวัด
ระยอง
เออ
พิจิตร
เต็มรัก
มึงไปยุ่งกับเขาทำไม
เจ็บเต็มหูเลย
กูเอาจังหวัดสองพยางค์
กระบี่ เอาตีกูจะมีนะ มึงยิ่งหลอนยาอยู่ด้วยมีกระบี่อ่ะ
พูดไม่เสียงเต็มเลย
แม่งเมาวัคซีนจะตีอย่างเดียว กระบี่
สองพยางค์
กรุงเทพ
ได้เหรอ
เก่งมาก
เอ้า
กรุงเทพไง
รอดได้ไงวะ
อะไร
จังหวัด ที่มีสามพยางค์ปฏิบัติ
พัทลุง
ลพบุรี
เพชรบุรี
บางคูรัด
ว่าจังหวัด
เพชรบูรณ์
สามพยางค์
กทม
เก่งมาก
ใช่เหรอ
สุดยอดคิดไวมาก
ใช่
ได้เหรอจ่า
ได้ดิจะถึงจ้า
ในความตลกต้องมีความฉลาดด้วย
จ่าจะถาม
ไอ้นี่เขาไข่ ไม่ยืนตรงลิ้นปี่กูอยู่ได้
ไม่ห้อยมั่งนะมันโชคดีวะ
จ่าจะถาม เอ่ยชื่อศิลปินที่ชื่นชอบที่อยู่ในศรรามน้ำเพชรมาหนึ่งคน
ครับ
ปฏิบัติ
แบงค์ศรรามครับ
น้องบิ๊กอเนกลาภ
ทำไมเขาไม่คิดจะชอบใครนอกจากผัวเขา
ชอบ
เฮ้ยเขาเป็นผู้ชาย
เออ
เออ ชอบใครพยนต์ ชอบพยนต์ไหม
ไม่ใช่
อ๋อเขาไม่ได้อยู่ศรราม
คนละคณะกันครับ
เอ้า ตอบก็มาสิสุเทพศรีใส
ชอบใคร
แบงค์ศรราม
เอาใจหัวหน้า ชอบใคร
เอ็ดปาชยา
อ๋อชอบน้องเอสเหรอ
ต้องเอาใจหน่อยครับระยะสุดท้ายแล้ว
เอาเขาเป็นไรอ่ะ
หลายโรคครับ
เขาเขาก็ดูแข็งแรงอยู่นะ
ทุกวันนี้เขาอยู่ได้เพราะยาครับ
หรอ
ครับ อยู่ได้เพราะอียาครับ เออ
เออไม่ใช่ของกูอีกนั่นแหละ
เออ
ของจ่า
หุบปาก
ถึงว่าจ่าขำอะไร
ไปโดนชื่อเขา
มึงออกอาการเองมึงไม่ต้องไปมองใคร ซิปไม่รูดครับจ่า
เอาขอบคุณมากที่รุดให้
สุดแค่นี้
ใช่
โหจ่านี่ครับจริงๆ
เป็นจ่านะ อ่ะเอ่ยชื่อมาหนึ่งคนที่ชื่นชอบ
ลุงป๊อกครับ
อ่ะทำไมชอบลุงป๊อกอ่ะ
ไอ้แกแกชอบเที่ยวครับ
เที่ยวอะไร
เที่ยวที่มึงพาไปอ่ะพี่
นู่นต้องถามหลานรักเขา
หลานหลานรัก
วนมากูอีกเอาเอา มึงก็ไปที่อื่นสิ
เออ
กูยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยมึงนี่ร้อนตัวนะ
มึงอัพกูจนกูจะไม่มีหน้ามองวงคันที่แล้วเนี่ย
อ่ะ อ่ะ คนที่ไม่ชอบ
คนที่ไม่ชอบเอ่ยชื่อมาหนึ่งคน
ไอเบลครับ
เราอ่ะ
ไอ้เบล
ไอเบล
เกลียดกูหมดเลย ทันควันเลย
อะไรเพื่อน
ไม่ชอบคนหนึ่ง
ไอเบลครับ
คนอะไรไม่ชอบตัวเองมึงบ้าปะเนี่ย
ก็มันไล่มาตั้งแต่หัวแถวแล้วอะ
มึงยังไม่เป็นกำลังใจให้ตัวเองเลย
มึงรักกูเพื่อน
แล้วมึงจะอยู่ได้ยังไงวะ
ขอบใจมากสำหรับกำลังใจ
ไม่ชอบใคร
ไอเบลครับ
เฮีย วนมากูอยู่ดีอะ
ไม่อยากเป็นแพะดำ
แก
แกะดำ
เฮ้ยอะไรวะ มึงไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูเป็นยังไงก็ได้นะถ้ามึงไปนอนซะไป
อะไร ยังไงเออ
ถ้ามันยามันออกฤทธิ์มากแล้วก็เดี๋ยวกูเป็นให้ไหม
อารมณ์ดีจังวันนี้ยิ้มสนุกเลย
เอางี้จ่าดูแล้ว พวกมึง ยังไม่พร้อมมาหรอกเอางี้เดี๋ยวจะเรียกทหารรุ่นพี่มาฝึกให้ดู
อ๋อได้ครับ
ครับผม
เอานะ
ครับ
ขอเชิญพลเอก
ขอเชิญ ขอเชิญ
เชิญ ขอเชิญขอเชิญอย่า ขอเชิญไหนเนี่ย
เชิญครับเชิญ
เชิญ
เออ
เชิญ
เชิญ
อีปีเป็นก้นที่ไหนเจ้า ขอเชิญ
ขอเชิญกูจ่าออกมาจ้ะ
ขอเชิญ พลเอกอนุพงษ์เชิญจะโป๊ะ
เฮ้ยพลเอกเว้ย
โอ้โห
พลเอกเลย
พลเอก
อีก
โอ้ออกมาจากที่ปากไฟด้วย
โอ้โห โอ้ยภารกิจสุดยอด
เฮ้ย
พบกับน้องนัทสนธยา
หาทั้งหมดทำความเคารพ อ่ะจ้า
ว่า
ไม่ทำความเคารพอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ต้องทำด้วยในพวกผมทำกันหมดเนี่ย
อืม
ทำเพราะอะไรอ่ะ
ก็จ่ายศน้อยกว่าเขาเขาเป็นพลเอก
แล้วไง
จ่าก็ต้องทำความเคารพจ่าแค่จ่านะเขาพลเอกอ่ะ
ไม่ไอ้นี่มันชื่อไอ้เอก
อ่ะ
ก็พลทหารทั่วไปแหละ
แต่ชื่อไอเอก
เออ
ไอเอก
ไอเอก ไอเอก
มันได้ยินได้ไงว่าหูไม่มี
ฟังทางไหนเนี่ย
ก็โดนระเบิดไง
เตาเตา
พลทหารเอกเตรียมรับคำสั่งจากจ่าเข้าใจไหมครับ
ไปครับ
ต้องทำ
อย่ามาเรียงกัน เอาไปเรียงเอา
เขาสั่งอะไรวะ
เขามาละหมาดเปล่า
ไม่น่าจะใช่
มีเอื้อน
สั่งสั่งสั่ง
อ๋อ ผมตั้งตั้งใจฟังนะ
มันฟังยากอ่ะ แล้วต้องทำยังไงเนี่ย
แดง
เขาบอกเขาคิดถึงอียา เนี่ยยา
เขากินยาเขากินยาเยอะ
ค่อยๆจับ
ปฏิบัติ
เฮ้ย เออ โอ้
สุดยอดเลย แข็งแรงมาก
เออ
เป็นไง พลทหารรุ่นพี่เก่งไหม
ส่งอะไรให้กูเนี่ยจ้า
ยากมากเลยครับจ่า
ยากครับ
มันยากเกินไปฟังไม่รู้เรื่องขออีกรอบครับ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
ขออีกรอบเหรอ
พวกผมต้องทำแบบนี้เหรอ
ต้องทำทุกคนต้องทำ
ขออีกรอบ
ได้
สั่งอะไรก็ไม่รู้
เตรียมรับคำสั่งต่างๆเข้าใจไหมครับ
ผมเหลือแค่เส้นเดียวแล้วเนี่ย
อัง ไอ้สัตว์รู้มากซะแล้วมึง อีนางเมืองทั้งหลาย
อืม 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 เป็นญาติกับชายเมืองสิงห์เหรอ
จะแรงเลียงกว่าแก ปฏิบัติ
สุดยอด อ้าว จ่าครับ
ว่า
ผมว่าเมื่อกี้พี่เอกเขาตกจังหวะไปหน่อยนะ ขอดูอีกรอบนะครับ
ขออีกรอบเหรอ
อย่า
ครับผม
ได้
ขออีกรอบนะครับจ่าเดี๋ยวจำเลยช่วยกันจำดิ
ดูอยู่นะ
เจียวเรื่องเจียว อันนี้เนี่ยไอ้ยาโอ้ย ไปเล่นกินยังโอ้โอ้ อาโอ้ไปไอ้เนี่ยโอ้ ปฏิบัติ
เอ้า
พี่เอก
เออ เออเออเออ เออ
ไม่ดูซอฟต์จัง
เออครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เออ ไอเอกน่าจะเหนื่อยแล้วล่ะ จ่าครับ
ไม่จ่า
อ่ะ
เอกเขาทำมาเยอะแล้วผมอยากเห็นจ่าทำให้น้องๆดูบ้าง
ได้สิ
เป็นบุญตาเป็นบุญตาให้ไอเอกสั่งครับ
ดีครับขอบคุณจ่า พอเป็นจ่าได้ต้องไม่ธรรมดาครับ
เออ สั่งได้นะ จัดไป
อ่าน เฮ้ยจะมาละอ่านจะมาอยู่ดีอีมันลงมาอ่านจะดี อ่านจะดี อ่านจะดีทำสักทีสิ
ก็ไม่บอกปฏิบัติละเอก
ทำสักทีสิ
เอกรับรางวัลจากแม่
โอ้ยเอก
แม่เขาขาไม่ดีไอ้มึงแสบแน่
ไอเอกตรงตูดมึงห้อยอะไรวะ มันโป่งๆนะจ๊ะ อ่ะสั่งจ่า
เฮ้ยโกซิตี้ อาตาฮีโซเลเก โซเลเก บาดนาฮี บาดนาฮี เย่โซเลเก บาดนาฮี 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 บาด
มึงบ้าไงเนี่ย คนบ้าอะไรจะหน้าเหมือนไอ้นั่น
เหมือนอะไรนะจ๊ะ
แปลว่า
น่ารักจังเลยไง
อ๋อ อ๋อมันเป็นภาษา
มันเป็นภาษาของเขา
ผมทหารใหม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
เขาชมกันแบบนี้เหรอ
เขาชมมาแบบนี้
อืม ขอบคุณ
ขอบคุณพลทหาร อนุพงษ์เจ้าจะโป๊มากไปพักได้
ขอบคุณครับ
อืม
เป็นไงพลทหารรุ่นพี่
โหยากอ่ะ
สุดยอดเลย
สุดยอดครับแต่ยากมากเลยจ้ะ
ยากอ่ะ จำไม่ได้แน่เลย
ไม่ได้ครับ
แต่แถวหน้ากระดานเลขหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวจ่าเนี่ยจะขออาสาสมัครหนึ่งรายก้าวมาหนึ่งเก้าเพื่อฝึกเป็นตัวอย่างให้เพื่อนเข้าใจไหมครับ
ครับครับ
เราก็ถอยไปหนึ่งก้าวให้เหลือไอ้พวกนี้ให้เขาเลือกเอา
ขอเชิญพลทหารก้าวมาหนึ่งเก้า
เก่งอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยดุน
สุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดเลย
ยอด
ดีแล้วห้อยลูก
มึง มึงไม่ถอยตามกูมา
เชิญนั่นน่ะ
พี่เขาเป็นอะไรเสียนะ สุดยอด แล้วบอกไม่อยากเป็นทหารนะ
ชื่ออะไรเรา
เพื่อนเพื่อน
ดุนครับ
ดุน เตรียมรับคำสั่งต่างๆเข้าใจไหมครับ
ครับ
สู้ๆนะเพื่อนนะ สุดยอดเลยเท่ว่ะ
เอ็นเอาเอา ปรังยัง โอ้
เขาเรียกวิญญาณพ่อเขา
พ่อเขาไปไหนอะ
เพราะหนูอยู่ข้างบนนู้น
อ๋อ
เอาเอาเอาจะปรังเอาเอาเบ ปฏิบัติ
อีกเที่ยว
อ่ะ
แล้วไม่ตั้งใจฟังนะฮะ ตั้งใจหน่อยพลทหารเข้าใจไหม ไอ้ยังอยู่
เมื่อกี้เอ๋ก่อนครับ
จำได้ด้วย
เมื่อกี้เอ๋
เอ๋เหรอ
อันนี้เปียง
เอ๋ เรียงงง เอ
นี่นี่นี่เขาเริ่มเชิญพ่อขึ้นจากนรกแล้ว เขาไหลมา
เมื่อกี้ยังจับบนฟ้าอยู่
อันนี้มันต่ำไปไงพ่อตา เชิญเลยครับพ่อจ๋าจะได้ไม่ร้อน
เอาเอง เดินไปไหน
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
เขาไม่ได้เป็นทหารครับ
โอ้ยเอาไม่ได้เอาไปยังอยู่ไม่เกี่ยวอ่ะโอ้ย โอ้ย เอาไปเอาเอาเอาโอ้ยโอ้ย ไปแล้วไปปฏิบัติ
เฮ้ย
ทำได้ปะวะน่ะ
เอาไว้เพื่อนเอาสุดยอดยอดเลยเพื่อน
ได้ดิเพื่อนผมเอง
มา มา
ทำเป็นว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป๊ะเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โห
เฮ้ยไปฝึกมาจากไหนวะ
สุดยอดเลย
สุดยอดนิดเดียวเพื่อนใช้ได้ไหมครับจ่าเพื่อนผม
เป๊ะเลยทุกคำสั่งเลยเนี่ย
เยี่ยมเลยอ่ะ
เก่งมากเลย
เอ้ยเอาชนลูก เอ้า
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย
เป็นลมเป็นลม
เฮ้ยเพื่อน
ไอ้ดุนไอ้ดุน
ไอ้อย่ามุงอย่ามุงอย่ามุง
จ้าเพื่อน
ไปช่วย
มันเป็นลมอ่ะ
พยุงเพื่อนก่อนพยุงเพื่อนขึ้นไปก่อนแล้วเราอุ้มอุ้มอุ้ม
ไปช่วยดิ จ้า
เอาไงคะ
จะช่วยเอาจ้าเร็ว
โอ้ย
จ้าช่วยเร็ว จ้าช่วยเร็ว
มัน ไหวป่ะวะน่ะ
ไป
จ้าทำไงอ่ะเพื่อนผม
เอาไปจ้าเร็ว จ้า